สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยค่ะ Hello all my friends นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเก็บ raspberry กันนะคะ raspberry ในสหรัฐอเมริกานะคะ Today I'm bringing you guys picking raspberry นะคะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนของกรกฎาคมนะคะ during the July นะคะก็มาช่วยกันเก็บนะคะนะชีวิตของคนทำไร่ทำสวนในต่างแดนนะคะ โอเคจ้า ไปชมกันเก็บกันด้วยกันจ้า วันนี้นะคะลืมขาตั้งจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะก็มือข้างหนึ่งถ่าย มือข้างหนึ่งจับ มือข้างหนึ่งถ่ายก็ประมาณนี้แหละนะคะโอ้ยนะคะปลาล่ำปลาเหลืออะไรไม่รู้นะคะถ่ายไม่ค่อยดีเลยนะคะไม่ค่อยเห็น <laughs> นะคะกลับมาดูนี่โอ้เนาะอะไรของฉันนะคะถ่ายไปได้ยังไงนะคะก็ตัดไปตัดมานะคะเหลือไม่กี่อันแค่นั้นเองนะคะขนาดว่าถ่ายคลิปตั้งเยอะเลยนะคะเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะได้แค่นี้นะคะโอเคนะคะยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะนะคะมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ละกันนะคะมันแบบมันมันไม่ดีเหมือนกับว่ามีขาตั้งอะนะคะอันนี้คือแบบไม่มีขาตั้งเนาะมันก็เออไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะโอเคจ้านะไปเก็บต่อกันนะคะ แดงมาก 你这沉默，你默。Yeah. ดูตัวนี้ เป็นน้ำ น้ำอยู่ข้างในไม่ดีละ คือมันแบบใกล้เน่า จะเอาตัวที่มันแบบพอแข็ง ถ้ายังไม่ ถ้าไม่แข็งเราไม่เอา อ่า ก็ดูบางตัว เป็นน้ำเงี้ยไม่ดี อันนี้ก็พอกินเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นที่ของความเน่านะ แต่ยังไม่เน่านะ มันก็ยังไม่เน่านะคะ แต่ว่ามันไม่น่ากินละ เที่ยงแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปกินอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะขยันมากนะตอนเช้าตื่นมาไม่ทำอะไรเลยจ้ะผัดไข่อย่างเดียวเลยจ้านะคะส่วนของญาตินะคะเขาเอาอ่าปลานึ่งมาเอ้ปลานึ่งของเขาของเรามีชิชารองนะคะชิชารองก็คืออ่าหมูทอด <laughs> หนังหมูทอดนะ นะแล้วก็มีของเราก็มีแต่ไข่นะคะ ก็มากินอาหารด้วยกันนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะไปทำงานต่อนะคะ นอกจากนั้นนะ เราก็มีแตงด้วยนะคะ แตงนี่คืออ่าคนที่เราไปรับจ้างมาเมื่อวานเนี่ยนะเขาเอามาให้เนาะนะคะ ก็ได้แตงอยู่นะคะ มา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 กินอาหารด้วยกันจ้าก่อน เพิ่มพลังนิดหน่อยก่อนที่จะทำงานต่อนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็เอ่อเขาบอกเขาไม่เอา raspberry ละนะคะเขาอยากให้เรามาช่วยถางหญ้าให้นะคะถางหญ้าให้ต้นสตรอเบอรี่นะคะที่เขากำลังเพิ่งปลูกใหม่นะคะโอ้โหดกมากนะคะหญ้า <laughs> หญ้าดกนะคะไม่ใช่ต้นสตรอเบอรี่ดกเนี่ยจ้ะต้นหญ้าน่ะดกมากๆนะคะ เราก็เลยเออนะคะถางก็ถางนะคะเขาจ่ายเงินเดือนเป็นชั้นเป็นชั่วโมงชั้นอะไรเขาที่เขาสั่งเราก็ทำไปเรื่อยแหละนะอะไรก็ทำได้นะคะ โอเคมาช่วยกันถางหญ้านะคะหญ้าที่นี่อ่ะ จะถางหญ้าหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นแบบก้อนหินเยอะอะนะคะก้อนหินเยอะมากนะคะทำให้อ่าจอบของเราเนี่ยคือมันเหมือนไม่คมเลยนะคะ ทำยากอยู่นะคะทำยากทำยากแล้วก็ร้อนนะคะตอนนี้เริ่มร้อนมากแล้วนะคะเริ่มร้อนมากๆเลยนะคะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มาถางหญ้ากันต่อจ้า ดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเขาก็ทำไร่เหมือนกันนะ เขาปลูกองุ่นนะ ฝั่งโน้นเขาปลูกองุ่น พื้นที่เยอะมาก ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่หมดเลยนะคะ ก็ต้องรอดูว่าปีหน้านี่คือมันจะแบบเป็นยังไงนะ นะตรงพื้นที่ เนาะ เอาตัวนี้มันตายแล้วเหรอเนี่ย เอ้าใครมาขุดออกเนาะ วันนี้อากาศร้อนอยู่นะ แต่ว่าไม่ร้อนเท่าเมื่อวาน เขาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเป็นแปดสิบกว่าแล้วแหละนะ ก็เริ่มร้อนละ นี่ ถ้าไม่ดูดีๆอ่ะไม่เห็นเลยนะ แล้วเราก็ต้องเอาออกด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้นะมันไม่ตาย ถ้ามันมียังยังมีอันนี้อยู่นะ เดี๋ยวฝนตกลงมามันก็ขึ้นละนะคะ ขึ้นไวๆนะตัวนี้นะ เหนื่อยมากค่ะ ร้อนสุดๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาขอกาแฟเย็นนะคะ Ice Coffee นะคะ เพื่อเพิ่มพลังนิดหน่อยก่อนจะไปเริ่มงานต่อนะคะ เหนื่อยมากๆเลยนะ เราจะอยู่จนถึง เจ็ดโมงนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มของที่สหรัฐอเมริกานะคะ หนึ่งทุ่มนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ ฝากผลักดันด้วยนะ นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Thank you very much all my friends that come support my video today. Hopefully you guys enjoy it, and any suggestion, just comment, okay? So I can reach back to you guys. And hopefully we'll see you guys next time again นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ นอนหลับฝันดีนะประเทศไทยนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ทางเอเชียที่มืดแล้วนะคะ โอเคจ้า บ๊ายบาย